ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ
You know, I think I'll tell you the story of my life.
Letter B. I want to hear.
สวัสดีครับ วันนี้ผมมี พระจงอางศึก สร้างที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ที่ผมเอามาให้ดูเพราะว่า ปัจจุบันเราจะเห็น มีของ มีหลายแบบนะครับ มีหลายพิมพ์ แต่พิมพ์ที่ถือว่าทันแจกช่วงสงครามจริงๆ ที่ว่ามีชื่อเสียงจริงๆ ลักษณะพิมพ์ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อหาต้องอย่างนี้นะครับ ถ้าเจอ ตื้นๆ เจดีย์ด้านหลัง ไม่ชัด ส่วนมากจะเป็นสร้างที่หลังนะครับ เก๊หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ที่เขาแจกช่วงจงอางศึกนะครับ เล่นไม่ยากครับ ให้ดูจำเนื้อหาไว้ ธรรมชาติมี รุ่นนี้ มีเกจิสุพรรณมาร่วมปลุกเสก หลายรูปนะครับ มีหลวงพ่อมุ้ยด้วยนะครับ วัดดอนไร่ ประสบการณ์เยอะครับ วันนี้ผมก็มีความรู้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ